กลัวว่าเป็นอัมพงอัมพาตขาเป๋ปากเบี้ยวยุ่งเลย เจ็บเข้ากระดูกเลยนะ จากสะโพกร้าวลงหัวเข่า ลงน่องลงฝ่าเท้าเนี่ยก็สงสัยว่ามันจะต้องเป็นจากการกระแทกของการนั่งรถนานๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ตลอดระยะเวลา แปด ปีที่เป็นมาเนี่ย มันเป็นเป็นหายหายใช้เฝือกนิ่ม รัดมั่ง จัดกระดูกกายภาพบำบัดไปมาหมดแล้วได้แต่ความเจ็บ เจ็บแล้วไม่หาย จนไม่ไหวแล้ว ปวดนอนก็ปวดนั่งก็ปวดเดินไม่ได้เลยเนี่ยแสดงว่าหนักแล้วล่ะต้องรีบจัดการเลยเพื่อนน้องลงในเฟซนอนคืนเดียวหายแผลนิดเดียว ก็เลยตัดสินใจมานี่มันโล่งเลยแหละ ก็เหมือนได้ชีวิตใหม่เลยแหละ แต่ก่อนที่เราเดินกระเพกกระเพกกระเพกอันนี้เดินอ้าวเราเดินได้ ไม่ไม่ปวดไม่อะไรก็ โอ้รู้สึกว่าเยี่ยมมาก คุ้มค่ากับที่ที่เรามาทำการผ่าตัดที่นี่ ก็ก็ขอขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างมาก ที่ช่วยดูแลที่คืนสุขภาพดีครับขอบขอบคุณคุณหมอมาก
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.